จากคลิปก่อนที่ได้นำเสนอเรื่องราวของบ้านเวียงคุกสู่พี่น้องท่านผู้ชมไปแล้ว ก็ขาดบ่ได้ละครับที่สิต้องนำเอาเรื่องราวหมู่บ้าน ที่เคยเป็นเมืองคู่กันมาก่อนในอดีต มาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องฟังต่อครับ นั่นก็คือบ้านปะโค หรือว่าเมืองปะโค ปัจจุบันบ้านปะโคกะเป็นตำบลหนึ่งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย มีสถานะเป็นเทศบาลตำบลครับในปัจจุบัน สำหรับความเป็นมาของชุมชนบ้านปะโคแห่งนี้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองมายาวโดนครับพี่น้อง ตั้งแต่ยุคขอมเรื่องอำนาจสมัยทวารวดี มาสู่ยุคล้านช้างที่ว่าเจริญสูงสุดขีดในฐานะเมืองเมืองหนึ่ง จนถึงการที่ล้านช้างต้องแตกสลายมาเป็นเมืองหลวงพระบางเวียงจันทน์และก็จำปาสัก แล้วตกเป็นพื้นที่ของสยามประเทศ จากนั้นก็ถูกลดทอนบทบาทลงตามกาลเวลา จากประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองปะโค ชื่อของเมืองปะโคนั้น เพิ่นสันนิษฐานว่า เป็นเมืองปะโคมาตั้งแต่ก่อน ซึ่งเป็นชื่อเดิมนามเดิมของเมืองพวกมอญ ที่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในแถบบริเวณแถวนี้ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 ในสมัยทวารวดี ต่อมาเมื่อพวกขอมเข้ามามีอำนาจ เพิ่นได้เอิ้นเมืองแห่งนี้ว่าเมืองพะโค หรือว่าเพียโค ในภาษาเขมร จากนั้นชาวลาวล้านช้างเพิ่นกะได้เอิ้นเพี้ยนมาเป็นพะโค หรือว่าปะโค พร้อมกับได้เปลี่ยนเรื่องเล่าที่มีความเกี่ยวเนื่องกับโคอสุภราชพาหนะของพระศิวะ มาเป็นโคอุสุภราชโคของพระโพธิสัตว์ตามความเชื่อในศาสนาพุทธ เดิมเทศบาลตำบลปะโคก่อตั้งขึ้นในนามสภาตำบลปะโคเมื่อปีพ.ศ. 2533 แล้วก็ได้รับการจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลปะโค เมื่อปีพ.ศ. 2539 ปัจจุบันนี้ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลปะโค ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2552 เทศบาลตำบลปะโคก็ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของที่ว่าการอำเภอเมืองหนองคายครับ ไปตามถนนสายหนองคายทาบอ ห่างจากตัวเมืองหนองคายมาประมาณ 8 กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด 20.53 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นไร่กะ 12,832.25 ไร่ ก็เรียกว่าเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ที่ราบลุ่มตามริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ทอดยาวไปประมาณ 4 กิโลเมตร ด้านทิศเหนือมีพื้นที่ติดกับตำบลเมืองหมี ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับเขตตำบลเวียงคุก ฝั่งด้านทิศตะวันออกจดกับพื้นที่ตำบลหนองกอมเกาะและกับพื้นที่ตำบลพระธาตุพังพวน ฝั่งด้านทิศตะวันตกจดพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งเป็นพรมแดนไทยลาวนะครับ ในเขตตำบลของเพิ่นกะมีอยู่นำกัน 7 หมู่บ้าน ประกอบด้วยบ้านปะโคเหนือหมู่ 2 บ้านโคกป่าฝางหมู่ 3 บ้านไก่แก้วหมู่ 6 บ้านหนองบอหมู่ 7 บ้านปะโคใต้หมู่ที่ 1 บ้านนาพิมานหมู่ที่ 4 แล้วกะบ้านไร่หมู่ที่ 5ครับได้นำพี่นำน้องมาเลาะชมเลาะเบิงบริบทชุมชนในแถบเขตอำเภอเมืองหนองคายครับ เลาะริมฝั่งโขงนะครับ ได้เห็น ผ่านไปผ่านมาได้เห็นบ้านเมืองเพิ่นพัฒนามีความเจริญรุ่งเรืองก็เลยอยากนำมา บันทึกนำมาเสนอสู่พี่น้องท่านผู้ชม นะครับถึงความเป็นไปเป็นมาของบ้านของเมืองเพิ่นบ้านปะโคนี่กะตามที่ ได้เว้าได้กล่าวนำเสนอไปแล้วในคลิป บ้านเวียงคุกนะครับเพิ่นก็สิมีความเกี่ยวเนื่องสอดรับมีความสัมพันธ์ หรือเรียกว่ามีประวัติความเป็นมาอันเดียวกันนั่นแหละครับ เป็นเมืองโบราณมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ยุค สมัยของเรื่องอำนาจ จนมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับเรียกว่า อำนาจครอบคลุมใน ระบบระเบียบการเมืองการปกครองนะครับมาตั้งแต่ก่อนๆจนกระทั่ง ถึงยุคสมัยปัจจุบัน บ้านเมืองที่เคยรุ่งเรืองกะมาเป็นหมู่บ้านที่มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอีกเทื่อนึงเรียกว่าเป็นความเจริญคนละยุคคนละสมัยมื้อนี้ได้นำพาพี่นำพาน้องมาหูมาเห็น พร้อมกับความเป็นไปของบ้านเมืองเพิ่นแล้วกะสิได้อำลาพาจากครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ